I don't like it. I don't like you. I don't like him. เวลาจะบอกว่าไม่ชอบ ทุกวันนี้ยังมีใครใช้คำว่า I don't like กันอยู่ไหมคะ คือการพูดว่า I don't like เนี่ย มันอาจจะทำให้เราดูเป็นคนที่พูดจาตรงไปนิดนึงค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากพูดจาห้วน เผลอไม่สุภาพโดยไม่รู้ตัวเนี่ย <laughs> ก็แนะนำเลยค่ะ หนังสือ Polite English เล่ม 2 ของครูพี่แอนเนี่ยออกแล้วนะ ถ้าใครสนใจก็แอดไลน์มาสอบถามกันได้เลยนะคะ มันคุ้มค่ากับการลงทุนมากๆค่ะ อ่ะ เรามาฟังกันต่อดีกว่านะคะ ถ้าอยากจะบอกว่าฉันไม่ชอบเลย ภาษาอังกฤษพูดยังไงให้มันดูสุภาพถนอมน้ำใจคนฟัง ประโยคแรกเลยเดี๋ยววันนี้สอนให้แบบจุกๆนะคะ ก็คือ It's not my favorite. It's not my favorite นะคะ ก็คือโอ้มันไม่ใช่สิ่งที่ฉันโปรดปรานสักเท่าไหร่นะคะ ยกตัวอย่างเช่นสมมติว่ามีคนทำอาหารให้เราทานใช่ไหม เราก็อยากจะบอกไปตรงๆกันเนาะว่าเออเราไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ แต่แทนที่จะพูดว่า I don't like แหมมันก็ตรงตัวไปจริงไหมคะ ก็ลองเปลี่ยนเป็น It's good เฮ้ย ดีนะ แบบใช้ได้เลยอะ but it's not my favorite แต่ว่ามันไม่ใช่ของที่ฉันชอบที่สุดนะหรือจะเป็น I'm not very fond of it. Fond of นะคะ แปลว่าฉันชอบโปรดปรานกับสิ่งสิ่งนั้นเนาะ เพราะฉะนั้น I'm not very fond of it ก็คือโอ้มันไม่ใช่สิ่งที่ฉันนั้นโปรดปรานหรือชื่นชอบนะ ก็คือมันไม่ได้แย่นะ แต่แค่ฉันไม่ได้โปรดปรานมันสักเท่าไหร่นะนะ
Well, I'm not a fan of small talk, so I'm gonna give you a hug.
ยกตัวอย่างเช่น สมมติเพื่อนถามเราว่า เฮ้ย what do you think about Disney World? Did you have fun? คิดยังไงกับการไปเที่ยว Disney World นะคะ แบบสนุกไหมอะไรแบบนี้ ในส่วนตัวเราอาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่ เราก็เลยบอกเพื่อนไปว่า I'm not very fond of it ก็ไม่ได้ชื่นชอบสักเท่าไหร่นะ คือมันก็โอเคนะ
Okay.
แต่แค่แบบไม่ได้โปรดปราน จะลองพูดว่า I'm not a big fan ก็ได้นะคะ I'm not a big fan of
Not a big fan of heights.
สมมตินะ เพื่อนถามเฮ้ยชอบ Justin Bieber ปะเราแบบก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้น แต่แทนที่เราจะพูดตรงๆ จริงไหมว่า I don't like Justin Bieber เฮ้ยมันก็ดูแบบเฮ้ยฉันไม่ชอบ Justin Bieber เหมือนอารมณ์แบบเกลียดอะคือเราก็ไม่ได้เกลียดแต่เราแค่เฉยๆเนาะเพราะฉะนั้นเราอาจจะบอกว่า I'm not a big fan of Justin Bieber. I'm not a big fan of Justin Bieber ฉันไม่ใช่แฟนคลับ Justin Bieber สักเท่าไหร่เออจะว่าไปคำว่าแฟนคลับในภาษาอังกฤษเขาต้องใช้คำว่าแฟนนะ จริงๆใช้คำนี้ก็ได้นะ ยกตัวอย่างเช่น
Not a fan.
Oh, I'm not a fan. ฉันไม่ได้โปรดปรานขนาดนั้นนะคะ ก็คือแบบว่าไม่ได้ชอบขนาดนั้นนะคะ แทนที่จะพูดว่า I don't like พูดได้อีกเยอะเลยจริงไหมทุกคนคะมาลองแต่งประโยคกันดูดีกว่าค่ะ ตอนนี้นักเรียนไม่ชอบอะไรกันอยู่บ้าง ลองแต่งประโยคภาษาอังกฤษนะคะ โดยไม่ต้องใช้คำว่า I don't like แล้วก็ตามด้วยสิ่งที่เราไม่ชอบนะ อย่างเช่น I'm not very fond of shopping ฉันไม่ได้เป็นคนที่ชื่นชอบการไปช้อปปิ้งสักเท่าไหร่มันเปลืองเงินนะคะ ก็ลองดูนะ ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ส่งหัวใจ เป็นกำลังใจให้ครูพี่แอนกันเยอะๆนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ไม่งั้นเดี๋ยวหมดกำลังใจแล้วเนี่ย นักเรียนไม่ไลค์ ไม่แชร์ ไม่คอมเมนต์เลย เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย